อ่ะเฮือสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับอยู่กับผมนาริติยี่สิบแปดนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามารีวิวเซิร์ฟเวอร์ Nasabat เอ้ย Nasabat นะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์อ่า Minecraft นะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเออมันก็ต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ดินะครับก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเรารีวิวแค่เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เนี่ยใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีแต่เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่มอ่า Skyblock แล้วก็มาซีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับผมสามารถเข้าได้ทั้งนั้นเลยนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราจะเริ่มมารีวิวเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟเวอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อืมนะครับ ซึ่งมันมีคนมาคอมเมนต์ถามผมในอ่าอะไรวะ ในแฟนเพจว่า พี่ผมอยากเห็นหน้าพี่ตอนถ่ายคลิปไปด้วยหน้าพี่ดูหล่ออ๋อหอสุดยอดจริงๆเชียว มันเป็นธรรมดาเป็นปกติใครก็พูดกัน <laughs> หัวแอดมินได้มาแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้ก็อันนี้อะไรวะเนี่ย point to money นะครับสามารถนำไปแลกของได้นะครับแลกการ์ดออนไลน์ครับผมนี่กล่องสุ่มของหนึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็อันนี้เป็น Apple Enchant นะครับ Diamond Emerald นะครับแล้วก็ชุดเซตออนไลน์ส่วนหัว ส่วนตัวส่วนขาส่วนเท้าอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นแลกหัวแอดมินครับผม Golden Axe New Player ซึ่งเราจะเอาสายธนูแล้วกันเราเป็นสายธนูนะฮะอะไรวะเนี่ยนำไปแลกของผู้เล่นใหม่ได้ที่ spawn นะครับ เอาละฮะเอ้ยเจอเอ้ย skeleton เหรอมันทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งไวอุ้ยแหลกแหลกแหลกค้างไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยโอเคหายละ Ender Chest ก็ไม่มีอะไรนะครับปิดไปเราไม่เราไม่เราไม่ใช้อะไร too many too many item เราใช้ไม่ได้เออรู้สึกว่าไอ้เจ้าเนี่ย skeleton จะเป็นสัตว์เลี้ยงของไอ้นี่นี่มัน Wither เวบ้าอะโถเอ้ยนี่ครับผมอันนี้จะเป็นคำสั่งระบบต่างๆอ่านเลยนี่ครับมีทับ job เฮ้ยเดี๋ยวเราดู job แล้วก่อนนะครับ job job อะไรวะ job status เราไม่มี job นะตอนนี้นะครับผมซึ่ง job list จะดูยังไงวะ job list ได้ปะวะ job เดี๋ยวมี job อะไรบ้างครับผม อันนี้จะเป็นคำสั่ง protect นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอะไรคำสั่งแต่งงานคำสั่งกิลหรือทีมนะฮะซึ่งเราสร้างมาแล้วหรอวะยังไม่สร้างนะครับนี่เป็น YouTube ด้วยเป็นไงล่ะสุดยอดนะครับผมคำสั่งสัตว์เลี้ยงครับผมซึ่งเราไม่มีสัตว์เลี้ยงนะตอนนี้นะฮะคำสั่งยศแพลตินัมครับผมคำสั่งเบื้องต้นนะครับทับ spawn ทับ money ทับ set home บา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 นะครับอะไรประมาณนี้ยศ YouTube ทับ fly ได้ด้วยทับ เอช อี ใช้เอฟเฟกต์หรูหรา set home ชื่อเซตบ้านสามที่โคสุดยอดทับ nick เปลี่ยนชื่อนะครับสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องถ่ายคลิปหรือเปล่าวะอ๋อนี่นะครับก็ต้องถ่ายคลิปพูดชัดคลิปชัดโปรโมทเออไม่ต่ำกว่า ห้า นาที ลงบน YouTube และต้องทำยอดวิวตามกำหนด เมื่อยอดวิวถึงตามกำหนดแล้ว ส่งลิงก์ให้แอดมินนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยวิวเนี่ยเท่ากับยศ สิบห้า วันแล้วก็แถมเงินอีกแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ ห้าร้อย วิวยศ สามสิบ วันแล้วก็เงิน ห้าแสนนะครับ หนึ่งพัน วิวขึ้นไปนะครับยศถาวรเงิน หนึ่งล้านนะโอ้โหสุดยอดคุ้มเลย ของที่ให้คือสิ่งตอบแทนไม่ใช่จ้าง ถ้ามันไม่เยอะก็อย่าทำสิครับวันนั้นนะเป็นไงล่ะสุดยอดนะครับซึ่งเงินผมได้ล้านยังวะมีพันสองโอ้โห <laughs> นึกว่าจะได้เงินอย่างเขาบ้างจะได้ไปซื้อคงซื้อของช้อปปิ้งกันในเซิร์ฟเวอร์ แล้วผมก็สามารถทับไฟล์ได้ อ๋อบินใน spawn ไปได้ oh my god นะครับตรงนี้จะเป็นอ่าของแจกนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอยากอ่าได้สัตว์เลี้ยงทำอย่างไรนะฮะก็นำไอ้เจ้าเนี่ยนะครับไปตีอ่า monster ที่เราต้องการนะครับซึ่งผมจะลองดูแล้วกันนะครับ ซึ่ง part นี้เนี่ยเราไม่ได้มาสร้างบงสร้างบ้านให้ดูเหมือนอ่า ผมปกติผมก็ไม่ได้มาสร้างอยู่แล้วนี่หว่านะฮะผมก็แค่จะมาทำให้ดูแค่ว่ายังไงวะมารีวิวให้ดูว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็ต้องเอานี้ไปเป็นอ่าอุปกรณ์ป้องกันตัวนะครับฟรี อี เอ็กซ์ พี แน่นอนอ่าฟรีมาแล้วนะครับแล้วก็จะมาสุ่มกันนะครับต้องให้ได้เลเวลมากๆที่เป็นยังไงยี่สิบ ขอยี่สิบสองได้ไหมเนี่ย ไม่ขึ้นยี่สิบสองให้เลยเหรอ เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดนี้รู้สึกว่าจะมากสุดแล้วนะครับเราต้องโยนไปทีนึงครับแล้วก็กลับมาใหม่ครับ ฝึกยี่สิบเอ็ดก็ไม่มาเมื่อกี้มันยี่สิบเอ็ดมันมาแล้วน่าจะเอายี่สิบเอ็ด ยี่สิบก็ยี่สิบวะ โอ้ damage เก้าจุดเจ็ดห้าเองโอ้โหตีหมาจะตายไหมเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยใจจริงนะครับผมโอเคนะครับก็จะเจออ่า golem อุ้ยสงกรานต์มีอะไรบ้าง อ่า water gun gold edition ปืนกลนะครับสาม damage สามถึงสิบนะครับความเร็วสามพัน reload สิบสามวิ สถานะพิเศษ slow confusion blindness หรือ blindness blindness เออนั่นแหละแป้งใส่ถังปลาแก้มสาว unbreaking รู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกว่าจะเป็น quest นะครับเป็น quest นะครับผมนี่สงกรานต์ boost นะครับสงกรานต์วิ่งนะฮะแล้วก็ water gun อ่าอันนี้ความแรงห้าอันนี้จะเป็นอ่าอะไรวะยังไงเป็น quest ให้ทำนะครับนี่ตรงนี้ทำน้ำไว้สาดน้ำเล่นนะครับ ซึ่งมันจะหาจากไหนวะผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมจะลองซื้อปืนเลยแล้วกันนะครับเรามี cash ใช่ไหมล่ะเรามี point TrueMoney ก็ซื้อมาเลย อู้สุดยอดยิงไวสัสๆนะครับแล้วก็มีนมมีน้ำออกมาด้วยนะครับน้ำก็เฉาะเหรอนะครับกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับควรปฏิบัติห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นนะครับอ้างอิงถึงเซิร์ฟอื่นนะครับห้ามใช้ mod โกงนะฮะห้ามซื้อขายของเป็นเงินจริงนะครับห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าโดยไม่มีทางขึ้นนะครับแล้วก็ห้ามฆ่าสัตว์นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามฆ่าสัตว์ทำลายบ้านเกมบ้านคนอื่นอ๋อคือแบบห้ามไปทำลายสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ในบ้านนะครับเอ้ย ชื่ออะไรดีวะถามป้ามึงสิโอ้โหถ้าเกิดเป็นนั้นนี่ก็จบเลยนะครับก็มาบังทำไม โอ้โหเดี๋ยวทืบให้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงบังทำไมบังทำไมยิงให้เขารู้ตัวนะครับว่าผมกำลังจะยิงเขาไม่ทำไมทำไม อุ้ยมันมีเหมือนกันวะมาสิมาสิมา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 เดี๋ยวเราเจอในนี้นะครับ ห้ามขอของจากแอดมินนะครับโดนคลิกนะโดนเตะนั่นเอง ห้ามสร้างวงจร สร้างอะไรใหญ่ๆให้เซิร์ฟแหลกนะครับถ้าเกิดหาเจอเนี่ยก็คือจบแน่นอนนะครับวงจรที่มึงทำมานี่คือชิบหายไว้ปวกแน่นอนนะฮะอันนี้จะเป็นบายบาเลต้าสองแสนห้าบวก ammo สิบนัดนะครับ หมดเขตวันที่สิบเดือนสี่นะครับซึ่งแม่งก็หมดเขตแล้วแต่ว่าแอดมินเขายังขายอยู่ <laughs> นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Market Creative ไอ้มักเป็นอ่าตลาดโลกนะครับซึ่งของขายนี้เยอะมากมั้ง ไม้ทำที่ขุด จริงๆ อันนี้มันไม่ใช่อ่ะเป็นไม้อย่างนี้นะ มันจะเป็นไม้ปกตินี่แหละ แต่ว่าคืออ่า resource pack ของผมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปต่ออ่าร้านนี้เลยนะครับ เป็น shop ใช่ไหมร้านซื้อขายครับผม เข้ามาก็เจอใช้ point แรกหนึ่งชิ้นหนึ่ง point นะครับหนึ่งชิ้นหนึ่ง point ก็คือเราสามารถแลกได้เพราะเรามีทั้งหมดอ่าสี่สิบแปดอันนะฮะ ซึ่งผมจะไปทำไมต้องหกสิบเอ็ดคูณหกสิบเอ็ดนะครับ กูไม่มีเวลาว่างพอแน่นอนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านรับซื้อของต่างๆครับผม ร้านรับซื้ออ่าพืชพันธุ์ผลไม้ต่างๆมากมายนะฮะ ผลไม้มีที่ไหนวะ หรือว่าแครอทมันเป็นผลไม้แอปเปิลนี่ผลไม้เออนะครับแอปเปิลแตงโมเนี่ยนะฮะ และตรงนี้ก็จะเป็นอ่ารับของรับซื้อของจาก monster นะครับ นี่คือการหาเงินนั่นเองนะฮะ สามารถจะขุดหินมาขายก็ได้นะหินบีครับผม อย่าผวนมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับทำให้ร่างกายและตายไวนะครับมันเกี่ยวอะไรกันวะแล้วก็รับซื้อแร่นะครับ แล้วก็อ่ารับซื้อ slime อันนี้ก็จะเป็นแร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่ขายของเอ้ยรับซื้อด้วยว่าตรงนี้นะครับ ก็สามารถนำไปทำยาต่างๆได้นะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยทำยาไม่เป็น ตรงนี้จะเป็นอ่าเป็นคอมหรือก็วงจรหรือทีวีอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพอยแรกโพนะฮะนี่หกสิบเอ็ดคูณหกสิบเอ็ดนะฮะ อันนี้อะไรวะแฮมเบอร์เกอร์ล่ะขนมปังหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็มาจินตนาการเอาเองแล้วกันนะ โอเคครับผมก็เทคนิคการขายของขายอย่างไรนะครับ ก็ทับครับ Market Creative นะครับ แล้วก็ราคาของวะราคาของหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งหมื่นเนี่ยผมขายไปแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมหนึ่งหมื่นนะครับเก้าพันเก้าร้อยคือกูแพงกว่าดาบเพชรอีกนะ <laughs> นี่ครับหน้าสะบัดที่คราวที่แล้วกูอ่านว่าหน้าซาแบตนาซาแบตเนี่ยเลือกเพศเลือกฉายา ตัวจริงปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่บอกไม่บอกอย่าหลอกถามนะครับเป็นชายเป็นหญิงเป็นทอมนะฮะเป็นดี้เป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นเลสเบี้ยนเราเป็นชายทั้งแท่งดิเออดุนทองคำรอนะครับ ก็สามารถกดอ่า tab เพื่อดูได้นะว่าอ่าเราเป็นชายหรือเป็นอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอ่าพันสองใช่ไหมมีฉายาซิงด้วยมีฉายาสังหารโหด เด็กแว้นหมื่นสองนะครับ คนรวยนี่สามหมื่นคนหล่อเจ็ดพันฉายาเด็กเรียนนะครับ คนสวยก็เจ็ดพันเหมือนกันนะครับ ซึ่งเด็กเรียนกูก็ไม่ได้อะไรกูก็ไม่ได้เอาอะไรไปขายได้บ้างวะเนี่ยเฮ้ยถ้าใครเขาเปิดดอเอ้ยเปิดประตู แน่มีหัวนี้ด้วย อืมนะครับมาเปิดดงเปิดดอนี่คิดว่าไม่เห็นหรอ จี เอ็ม level ร้อยห้าสิบสามนะครับ Iron Boss นี่เป็นบอสเหรอวะ ไม่น่าใช่มันเป็นสัตว์เลี้ยงคนธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันตั้งชื่อดูหรูหราเฮ้ยนะครับนี่จะเป็น quest อะไรวะ Chain Helmet Chain อันนี้เป็น quest พี วี พี นะครับไว้แบบลง พี วง พี วี พี อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอ่าผู้เล่นเนี่ยมานั่งตกปลากันอ่าอย่างโอ้โหอย่างล้นหลามนะครับ ก็ใส่ชุดเพชรด้วยนะครับเกมเฟกเกมเฟกอันนี้ก็ตกปลาโอ้โหยืนบนใบบัวเลยเว้ยซูเปอร์ซอมบี้มาเป็นแบบเหมือนเซิร์ฟแนวไมซีเลยนะครับ ชื่อนี้คุ้นหูเอ้ยถูกแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็น quest ตกปลานะครับ ซึ่งนำปลาปีก้านะครับเบ็ดตกปลามหาลัยเดี๋ยวใช่ปะวะมหาปลาลัยปะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเบ็ดตกปลามหาปลาลัยสัตว์กูมาเป็นหืมเหมือนจบม หก หรือว่าปวชสามนี่ไปต่อมหาลัยทุยไม่ใช่เลย เบ็ดตกปลามหาลัยนึกว่าแบบตกปลาเพื่อการศึกษาอะไรเงี้ย จะไฟไม่น่าจะไฟไม่น่าจะไฟไม่น่าโถโถมาเซ่มาเซ่ยิงขู่เลยนี่แน่นี่แน่ไฟหลาติดสถานะเลยติดสถานะเลยนี่แน่นี่แน่อะโถที่จะไฟกับผมเหรอโถสิ่งของบริจาคครับผมซึ่งมีอะไรบ้างเอ้ยมี bone meal นี่เก็บไว้เก็บไว้นะครับมีเนื้อซอมบี้ไปขายได้ก็เอาอะไรขายได้อีกอ่าขายได้เท่านี้แล้วมั้งถ้าจะขายได้เท่านี้แหละนะครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับใครที่แบบว่าจะทิ้งของทิ้งของแต่ว่าไม่อยากแบบทำอยากทำบุญทำทานก็มาทิ้งตรงกันตรงนี้ได้นะครับตรงนี้จะเป็น quest ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ Nasabat ไม่ Nasabat เนี่ยเออหน้าสะบัดเออนะครับก็จะเป็นมี quest ถือว่าเยอะนะ The Monkey Quest เส้นผมหงอคง ก้อนเมฆหงอคงกระบองซึงหงอคงนะครับ quest เพิ่ quest พิเศษกำลังมีหนังไส้อยู่สองมาเพิ่มเลือดบวกหนึ่งแถว สุดยอดไอ้นี่เอ้ยแม่งเท่ว่ะท่านผู้ชมครับก้อนเมฆ คินตันนะฮะ New Quest Boss ครับผมหน้ากากบอส บวกแล้วมั้งวะเนี่ยบวกเลือดยี่สิบด้วยนะฮะ max heal ข้างล่างนี่คือเลือดนะครับ quest ขวานครับผม ไม้ทำขวานนะ quest ขวานนะฮะ อันนี้ quest ธนูนะครับ quest ดาบ quest ปีกต่างๆนะครับ quest ปืนปืนอะไรวะบราว์เซอร์ อาร์ เก้าสิบสาม ครับ เอส วี ดี ต่างๆ อาร์ เอ สาม Angle ไซก้านะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ บี เก้าสิบ ครับผม Boss เวอร์สองนะฮะ นี่ Boss Flame ปืนไฟหรือเปล่าน่าจะใช่แหละนะฮะอาจจะเป็นที่ขุดหรือว่าเป็นกระทาวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่ขุด quest ครับผม spider นะฮะ นี่เป็นปีกสไปเดอร์แมนนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมขอประกาศไว้ณที่นี้เลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมประกาศอ่า อ่าอะไรวะจ้างโปรโมทเนี่ยขอขึ้นราคาหน่อยนะครับสำหรับการโอนเงิน ที เอ็ม ที นะครับ ที เอ็ม ที เอ้ย ที เอ็ม ที เอ้ย ที เอ็ม Top Up เออเนี่ยกูเป็นอะไรของกูวะเนี่ยนะครับ ที เอ็ม Top Up เนี่ยครับผมขอปรับราคาจาก สี่ร้อย เป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดโอนน่ะโอนธนาคารกรุงไทยนะครับก็จะเหลือราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับแล้วก็ True Wallet เนี่ยสี่ร้อยเท่าเดิมนะฮะ True Wallet สี่ร้อยเท่าเดิมนะครับ True Money ก็ สี่ร้อยห้าสิบ เหมือนกันครับผมตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นเวลาอ่าแปดโมงเอ้ยหกโมงครึ่งไอสัตว์กูเห็นเลข สิบแปดนาฬิกาแล้วกูไม่บ้าเอ้ยนะครับตอนนี้ก็หกโมงสามสิบห้านาทีสามสิบหกแล้วนะฮะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับสองห้าห้าเก้านะฮะทำไมกูต้องมาทำเสียงอะไรอย่างงี้ผ้าพันคอแกะบวกเลือดยี่สิบ เลือดยี่สิบนี่ก็คือเพิ่มมาข้างบนมาอีกหนึ่งแถวนะฮะแล้วผมไม่อะไรวะเนี่ย เว็บเติมเงินอัตโนมัติ นี่นะเว็บนี้เลยนะครับผมนี่เว็บเติมเงินอัตโนมัติด้วยครับลูกกระสุนของปืนแต่ละชนิดนะครับ ลูกกระสุนปืนใหญ่ลูกกระสุนปืนพกนะครับ ลูกกระสุนปืนสไนลูกกระสุนปืนกลนะครับลูกกระสุนปืนลูกซอง นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นปืน unlimited อ่ะเออยิงได้ไม่จำกัดนะครับแล้วก็เติมกระสุนได้เรื่อยๆ point แลกปีกเทพเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมี point อยู่ใช่ไหมเฮ้ยซึ่งปืนนี่ผมว่าแพงอยู่นะปีกนี้คุ้มกว่าป่าวะแลกธนูเติมนะครับ โหผมว่าปืนนี่ถือว่าแพงเหมือนกันนะครับแต่ว่าใครมีนี่ถือว่าโหดเลย sword ห้าร้อยทู อันนี้ผมแลกมาเท่าไหร่วะห้าร้อยทูป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ sword ร้อยห้าสิบทูแลกกล minigun เอฟ เอ็น พี เก้าสิบนะครับคิด เอส วี แลก snipe ครับผม อ่านี่แลกชุดเกราะนะครับซึ่งชุดเกราะเราใส่ชุดเกราะอะไรวะโอ้กากากง่อยๆเลยนะครับซึ่งผมขออ่าเอาปีกเทพแล้วกันเฮ้ยผมเอาหมวกดีกว่านี้น่าจะโหดกว่านะครับ สิบห้าหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้เก้าสิบทูนะฮะ โอเคนะครับตามที่บอกเมื่อกี้นะครับเราจะเอาอ่าไอชุดเกราะนะครับเก้าสิบทูพอเพราะว่าเราจนนะครับเราจนแล้วก็โง่ดักดานนะครับผมโอเคมันเกี่ยวอะไรกับโง่ดักดานวะนะครับอันนี้บวกโอ้ยแปดสิบเลยว่ะ อืมแต่ว่าผมอ่าเอานี้สักหนึ่งอันนี้ปะวะสองอันดิ นี่นะครับแล้วก็นี่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าพอดีเลยนะครับ กางเกงนะครับแล้วก็นี่ คือมันจะพอดีกับตัวเราเลยนะครับนี่แล้วก็เงินหมดพอดีนะฮะ ซึ่งเลื่อนนี่ก็โอ้โห เลื่อนนี่แน่นๆเลยนะครับแต่ว่ากว่าจะเต็มนี่คือรอจนเยี่ยวเหนียวกันเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอ่าร้านร้าน donate แล้วกันตรงนี้จะเป็นร้าน donate นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น warp ต่างๆโอเคเดี๋ยวเราไป warp ไปดู warp ก่อนแต่ละ warp เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค login เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้เมื่อกี้นี่แม่งดูถูกกูไปไหนวะตั้งห้าร้อยเลยถ้าเกิดกูเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กูก็มีตังค์เติมไอ้บ้านะครับโอเคผมจะไปเซิร์ฟเวอร์ Skyblock เนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ปิดอยู่หรือเปล่า อ่าต้องใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสาม เหรอโอเคผมเดี๋ยวผมขอออกก่อนแล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองเล่น MineZ ดีวะเราลองเล่น MineZ ก่อนนะครับนี่รอ resource pack โหลดเสร็จนะฮะ โหลดเสร็จก็จะโอเคนะครับ ซึ่งคนเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ผมไม่รู้นะว่ามีกี่คนนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกันแล้วกันนะฮะตอนนี้มีทั้งหมดอ่าหกคนนะครับซึ่งเราเข้ามาแล้วก็จะมี skin นี้หาคอนก้าจะหน้าตาดีในระดับหนึ่งครับตามเอ้ยใส่หมวกด้วยเท่เท่เท่นะครับเป็นหมวกแก๊ปนะครับของฟรีได้อะไรบ้างนะครับได้ชุด leather tunic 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 นะครับแล้วก็ได้หรอ เค ที นะครับ ไปได้ snipe ด้วยบราเฟอร์ได้บราเฟอร์ด้วยครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะได้แล้ววะขนมปังนะฮะขนมปังแล้วก็ bandage นะครับซึ่งนี่เป็นรถเพชรเหรอเนี่ยเพชรกันไดญาติอีกแล้วนะครับเราเกิดมาอยู่ท่ามกลางอ่าแคมป์แคมป์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งในแคมป์นี้ก็ไม่มีอะไรนะเป็นกล่องโง่ๆดักดานนะครับ นี่เป็นบอกอะไรวะเนี่ย อันนี้คำสั่งทีมนะครับสร้างทีมนะครับทีม Creative Jeans นะครับเกงยีนที่คุณชื่นชอบนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าเป็นกล่องที่เปิดไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นอะไรวะ เป็นอ่ามันคือป้ายอะไรวะเนี่ยไอ้บ้านะครับ คืออะไรไม่รู้ช่างมันเถอะเราไม่สนใจนะครับ เราเน้นที่คุณจะทำไอ้คุณธรรมสำคัญกว่านะครับอันนี้เป็น True Money นะครับ ไอ เอ็ม ไอ หก เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด วี เอส Dead Bringer นะฮะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะรอแอดมินเขาอัปเดตของต่างๆมากมายนะครับตอนนี้ก็ยังมาเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าแอดมินเขาเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับห้องแรกของหนึ่งหนึ่งนะครับ อะไรเนี่ยคำเตือนโดนเกลียนแอดมินไม่รับผิดชอบใดๆนะครับก็คือเข้ามาเหยียบอย่างนี้ แล้วไฟมันจะดับนะครับแต่ถ้าเกิดอ่าไม่มีคนอยู่เนี่ยไฟมันก็จะติดนะฮะถ้าเกิดเปิดเปิดปิดปิดก็จะเปลืองไฟนะครับทุยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะครับโอเคผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างเลยนะฮะ อันนี้จะเป็น เอ็น พี ซี อะไรเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้ของเราตรงนี้โอ้โหมันเพิ่งเคลียร์ไปกูจะมาเก็บของฟรีตั้งหน่อยแลกของครับผมสามารถนำเนื้อซอมบี้ที่เราฆ่ามาเนี่ยมาแลกตรงนี้ได้นะฮะ แลกกระสุนกระสุนอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยอุ้ยมีโล่มีอะไรอุ้ยหัวซอมบี้นะครับเอาแครอทมาได้ fire axe ได้นะฮะ อ่าแต่จริงๆมันเป็นค้อนอะโถยบ้านะฮะจะวิ่งตรงมานี้ก็จะเป็นสุสานอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ ไอ พี มิสเตอร์ซอยหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ลาลาลา ลาลาลาคืออะไรวะ I dead happy กูตายแล้วมึงมึงตายแล้วมีความสุขล่ะ I love fun โอ้โหมึงตายแล้วมึงมีความสุขโถยไอพวกโรคจิต เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย เบอร์มิวเบอร์มิว เอ พี อาร์ สามจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองหก ใครมันยิงอะไรวะเนี่ยอย่าให้กูเจอนะเฮ้ยนะครับโอเคผมผมจะไปดูก่อนนะครับว่ามันจะมีสุ่มวงสุ่มวาร์ปอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องลงไปดูข้างล่างก่อนสิว่ามันมีอะไรนะครับซึ่งลงมาเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นห้องน้ำ เพื่ออะไรวะไม่ครับต้องขี้ต้องฉี่ไหมเฮ้ย นี่ครับไม่ใช่เดอะซิมไปบ้านะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินออกมาทางนี้เลยนะครับ โอเคเรามีทางเดินนะครับ การเดินคุณออกจาก safe zone แล้วการเดินทางฉันและเธอคือการเรียนโอ้อุ้ยอุ้ยไอเดี๋ยวเดี๋ยวจะยิงกูจะยิงกู มีคนอยู่ข้างหลังครับแล้วเอ้ยมันมีคนเอ้ยมันมีคนอยู่ข้างหลังเราด้วยครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเราก็ไม่สนใจอะไรยิงนะฮะอุ้ยมันเห็นเรานี่หว่า เราหลบได้ครับเรามีอ่าเขาเรียกว่า movement ขั้นเทพนะครับซึ่งมันตามเรามาอยู่ปะวะ น่าจะไม่ตามนะถ้าเกิดตามมันก็ยิงไปสุ่มๆมั่วๆนะฮะยิงไปเรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆครับ ถ้าโดนก็โดนเองนะฮะซึ่งมันไม่โดนครับ ขำอะไรวะไอ้บ้ามึงขำอะไรมวยบ้ามวยเป้าโถ ระดับนี้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเห็นหน้าผมเนี่ยนะครับก็มีให้ดูแล้วนะในนี้นะครับแต่บางคนมันบอกมันไม่เชื่อว่าเป็นหน้าผมนะครับเพราะว่าหน้าตาผมหล่อแต่เสียงพี่แปลกๆอะไรประมาณนี้นะครับธรรมดาหน้าตากูดี <laughs> ก็ไม่ค่อยได้เขินเลยนะครับชมตัวเองก็เป็นนะครับอันนี้ได้ medical kit นะครับสามารถเพิ่มเลือดให้ตัวเราได้นะครับปลุกความหื่นในตัวคุณเอ้ยไม่ใช่นะครับปลุกความ ความพุกเหิมนะครับอะไรประมาณนั้นเหมือนแป๊ะดูดแหนมเลยนะครับโอเคอุ้ยซอมบี้ นี่ไงซอมบี้ซอมบี้หลาซอมบี้หลานะครับจริงๆเวลาเข้ามาเล่นเนี่ยเวลาคุณเอาเมาส์ชี้ไปที่อ่าไอ้พวก monster หรืออะไรต่างๆพวกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันจะไม่มีเลือดขึ้นหรือเลือดอะไรบอกนะแต่ว่าอันนี้ผมลง mod ครับผมมันเลยมีนะฮะ painkiller ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นหมู่บ้านอะไรไม่รู้แหละเล็กๆนะครับ cooked หูอาหารนี่ถือว่าหาง่ายอยู่พอสมควรก็ดีนะจริงๆอาหารก็สำคัญเหมือนกันนะครับเอาไว้วิ่งนะฮะเวลาเจอแบบใครไล่ยิงเนี่ยนะครับกูไม่ต้องสู้อะไรกูหนีเอาง่ายดีนะครับ อันนี้เราเนี่ยลูกสองวิได้คาตานะด้วย อ๋อไอ้เสียงเก็บของกูนึกว่าเสียงอะไรมอสเบิร์กครับผม มอสเบิร์กเอาไว้ไหนดีวะ อาหารมานี่แล้วกันนะครับ อ่าโอเคเราเอายาไปเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราโดนยิงมาเนี่ยเราต้องไฟแน่นอนนะครับแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์คนเล่นก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะฮะก็เลยคนอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับเนี่ยไมซีเอ้ยของใครวะเนี่ยมันต้องมีคนมาตายตรงนี้แน่นอนแน่นอนแน่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ้ยเหมือนร้านอาหารหรือร้านอะไรวะเนี่ยสีแดงๆนี่คืออะไรวะมันคือร้านอะไรนะครับเข้ามาก็หรือว่าเป็นโรงพยาบาลปะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเข้ามาซึ่งกล่องอยู่นี่ Fire Axe Antibiotic ซึ่งเรามีคาตานะแล้วครับผมผมไม่ต้องการอะไรแล้วนะฮะ คาตานะนี่ damage เจ็ดนี่ถือว่าดีสุดนะครับเดี๋ยวไปทางไหนต่อวะเนี่ย ขอกดดูแผนที่ก่อนนะครับ จริงๆมันไม่มีให้ดูหรอกนะ แต่ว่าผมกันพลาดครับผม ผมก็ยิ่งโง่ๆอยู่ด้วยนะครับ อ่าไอ้นี่ไปแล้วเฮ้ย เนี่ยไม่เนียนไม่เนียนนะครับผมก็ เอ ดับเบิลยู Magnum โอ้ยหากูนึกว่าปืนทางนี้เราเปิดไปแล้วนี่หว่าครับตอนนี้เราก็เปิดแล้วใช่ไหม ซึ่งเราเดินมาทางนี้นะครับเราเดินมาทางนี้ก็ต้องไปทางนี้นะครับ หรือเปล่าวะถูกแล้วล่ะเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ผ่านไอ้ไอ้บ้านนี่เลยนะครับเป็นเป็นที่เลยก็ไม่รู้แหละนะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเดินเอ้ยเข้ามาเคยดูผมครั้งแรกนะครับ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะฮะแล้วก็กดสมัครรับข้อมูลไปด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็คลิปต่างๆอีกมากมายเลยนะครับกูต้องเดินขึ้นเขาลงเขาอยู่แล้วเนี่ยโถ่ยต้องเดินขึ้นเขาลงเขานี่น่าเบื่อจริงๆเลยนะครับซึ่งอ่าตอนนี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ด้วยหรือว่าเซิร์ฟ My DayZ เอ้ยพวก DayZ ด้วยเออ Minecraft DayZ นะฮะฮะนะครับผมก็สามารถมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับหน้าสะบัดเนี่ยนะเพราะว่าเขามีมินิเกมอะไรที่หลากหลายเหมือนกันนะครับหลากหลายในภายภาคหน้านะเพราะว่าตอนนี้มีแค่สองมินิเกมนะฮะแตงแตงคืออะไรวะ ครับครับแตงอะไรกูไม่รู้เลยมาแตงกูก่อนกูก็บอกครับเลยนะฮะโอเคครับผม ทางทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย ทางขึ้นไม่เจอเลยละมันสุดแค่นี้เหรอวะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ MineZ นะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับ spawn ก่อนนะครับต้องรอกี่วิเดี๋ยวดูเอาแล้วกัน ห้าวินะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ล็อบบี้ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปเลยนะสำหรับใครที่เข้าเซิร์ฟเวอร์นี้ผมแนะนำให้เข้าเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับโอเคครับผมเจอกันครับโอ้โหรถหาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะมีหัวคนด้วยบ้าเอ้ยเอานะฮะแล้วก็กลับมาที่ล็อบบี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่อ่าเงียบเชียบนะครับแล้วก็เข้าไปที่ Skyblock เลยครับ โอเคนะครับเข้ามาก็โอ้ยอลังการหรือเปล่านะมีอ่าบอลลูนด้วยนะครับหันมาข้างหลังครับผมก็จะมาติดใยแมงมุมทีหนึ่งซึ่งเป็นการติดเอาเลิกเอาชัยนะครับตายแล้วของตกนะครับโย member นี่คือตายแล้วของตกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอ่า ไอ เอส เพื่อสร้างเกาะนะครับเรามาสร้างเกาะกันเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเอ้ยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะซึ่งเกิดมาก็จะมีบัวบ้าอีกแล้วนะครับ member เลยยี่สิบแปดโคลนะครับโอเคผมตรงมาก็จะเจอ เอ็น พี ซี นะครับก็เดินลุยไฟเพื่อเป็นพิธีครับ นะครับแล้วก็เดินมาหา เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับมีฐานสามารถนำมาแลก Emerald ได้นะฮะแล้วก็ Emerald เนี่ยสามารถนำมาแลกอาขวานเหล็กได้นะครับตอนนี้ก็จะเป็น ไอ วี พี ความสามารถทำ back ได้แล้วก็น่าจะตายของไม่ตกด้วยใช่ไหมกับยังจุดที่ตายนะครับแล้วก็ทับ nick เปลี่ยนชื่อตัวเองได้นะครับเป็นอย่างอย่างที่ตัวเองต้องการเลยนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นร้านรับซื้อหินนะครับแล้วก็ร้านรับซื้อ seed นะครับ Nether Stack นะครับแล้วก็อ่า potato item potato แหละนะครับมันฝรั่งนะครับแล้วก็รับซื้อไม้รับซื้ออ่าอะไรวะแคคตัสต้นกระบองเพชรนะครับแล้วก็รับซื้อปลานะครับแล้วก็ coconut นะครับ ใช่ปะวะ นั่นแหละ คือนั่นแหละนะฮะโอเคผมไอ้ cocoa bean เนี่ยเออนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวดึงเขาเอาไว้ตกแต่งเฉยๆนะฮะซึ่งเราจะตีมันได้ปะวะ ไม่น่าจะได้ช่างมันเถอะนะครับตอนนี้ก็จะเหยียบไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยแต่ว่าถือว่าสวยนะมันเป็นดูมันดูเหมือนเล็กๆแต่ว่ามันสวยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมซึ่งตอนนี้ก็คนในเซิร์ฟมีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นเองนะอันนี้จะเป็นอะไรไม่รู้เข้าไม่ได้ด้วยนะครับก็มันเน้นอ่า skyblock มาผมชอบอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากหัวร้อนมากครับจบตรงนี้ครับเรื่อยๆให้ผมมันเป็นอะไรที่เอ้ยแหลกไอ้สัตว์เอ้ยทำสปอนกลับตายห่าครับตกจากที่สูงด้วยนะครับโอเคครับผมเราจะไปโดดที่เดิมนะฮะตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้อะเป็นเหมืองอะอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับที่กล่องอะไรไม่รู้ก็ อ๋อนี่คือเทคนิคการสร้างอ่าหินนะครับไปขุดได้ อันนี้ก็เป็นอ่าวิธีการสอนวิธีการเล่นนิดๆหน่อยๆครับก็ทำตามนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางเดิมนะผมจะไปโดดเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งเขาก็ไม่มีของฟรีแจกนะครับรู้สึก มันก็มีแจกอยู่ในโลกอ่าไอสกายบ็อกของเราแล้วอะครับ ตรงนั้นมันก็มีแหละ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าตรงนั้นมันจะมีอะไรนะฮะ อีกแล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยสัตว์ที่เดิมเลยไอ้บ้าเนี่ยครับคราวนี้ที่กูไม่ผ่านนะ ไม่ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปทางเดิมแล้วกันแม่งเซิร์ฟสกายบงไอ้สกายบงสกายบ็อกนี่กูไม่เล่นเลยนะกูมาเล่น free running เลยนะครับ โอ้ยเสียว คือตอนแรกมันต้องมันต้องง่ายไม่ใช่หรอวะตรงนี้มันจริงๆมันง่ายนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าคือกูโง่อีกแล้ว มันอยู่ที่ฝีมือกูไม่เล่นแล้ว what the fuck โอเคผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวีดัสสวัสดีโจโจครับผมก็ขอฝากเซิร์ฟหน้าสะบัดไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวีดัสครับโจโจ